สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าสาวที่สวยที่สุดแค่ลองชุดก็เป็นไวรัลแหวนบนนิ้วทำหลุดโฟกัสมันกระแทกตาคุณเคยนึกถึงภาพบ้างไหมในวันแต่งงานของคุณจะหน้าตาเป็นอย่างไรดังคำโบราณที่ว่าหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผู้หญิงก็คือตอนที่เธอสวมชุดแต่งงานในวันแต่งงานของเธอขณะเดียวกันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดเช่นกันโดยเชื่อว่าการแต่งงานเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขอีกขั้นล่าสุดบนโลกโซเชียลมีเดียของจีนว่าที่เจ้าสาวคนหนึ่งกลายเป็นไวรัลอย่างไม่คาดคิดเพียงเพราะเผยภาพลองสวมชุดแต่งงานถึงกับได้รับคำขนานนามจากชาวเน็ตหลายคนว่าเจ้าสาวที่สวยที่สุดสามารถดึงดูดสายตาของผู้คนมากมายไม่ว่าใครที่เห็นต่างก็ทึ่งในความงามของเธอในภาพจะเห็นว่าเธอได้ลองสวมชุดแต่งงานหรูหราที่ตัดเย็บมาเป็นอย่างดีจำนวน2ชุดอวดแผ่นหลังขาวเนียนเผยให้เห็นส่วนโค้งที่ดูสมบูรณ์แบบรวมกับผิวที่ขาวราวกับหิมะและบรรยากาศรอบตัวที่ดูสง่างามอารมณ์ตะวันออกที่คลาสสิกและสูงส่งและสิ่งที่สะดุดตาทุกคนก็คือแหวนเพชรบนนิ้วมือของเธอใหญ่มากจนน่าอิจฉายังไม่รวมกับการสวมสร้อยข้อมือทองคำอันสูงส่งด้วยซึ่งทำให้เธอดูแพงมากขึ้นไปอีกไม่ว่าใครที่มองต่างก็คาดการณ์ได้ว่าเธอมีฐานะที่ร่ำรวยและได้รับความสำคัญจากครอบครัวอย่างแน่นอนโดยรวมแล้วใบหน้าและรูปร่างของเธอสมบูรณ์แบบชุดแต่งงานที่ใส่ก็ดูหรูหราสวยงามมากๆหลายคนที่ได้รับชมภาพต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเจ้าสาวที่สวยงามเช่นนี้มาก่อนโดยเฉพาะภาพที่เธอจ้องมองเข้ามาในกล้องทำเอาหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ